ช่วงเศรษฐกิจบ้านเราวันนี้นะครับผมชวนมาติดตามปัญหาราคาวัวเนื้อที่ตกต่ำหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วก็มีเสียงสะท้อนจากเกษตรกรที่จังหวัดระยองนะครับล่าสุดพอไปสำรวจที่ภาคอีสาน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการเลี้ยงวัวมากที่สุดในประเทศ ก็พบว่าเจอปัญหาไม่ต่างกันเลยนะครับเพราะว่าเกษตรกรเนี่ยเขาเร่งเทขายวัว ขณะที่การส่งออกนั้นก็ยังทำไม่ได้ลองไปฟังเสียงจากเกษตรกรที่นำวัวมาขายที่ตลาดนัดโคกระบือที่จังหวัดมหาสารคามสะท้อนถึงปัญหาที่เกิดขึ้นกันหน่อยครับ
ตัวละ20,000
แต่ขายได้อีหลีเท่าใด
95
เขาให้เท่าใด
เขาให้14,000
เขาให้14,000ตั้งไว้20,000เขาให้14,000
แม่น
ขาดทุนบ่
ขาด6,000
ขาด6,000
อยู่ไปได้บ่ จะเลื่อน
นี่เป็นเสียงสะท้อนจากนายเหลือจันแพงครับเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวที่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็นำวัวมาขายที่ตลาดนัดแห่งนี้นะครับนำวัวที่เลี้ยงไว้แล้วก็ซื้อจากชาวบ้านรวม6ตัวมาขายที่ตลาดนัดโคกระบือจังหวัดมหาสารคามแต่จากการต่อรองกับพ่อค้าที่ให้ราคาต่ำมากทำให้เขาตัดสินใจยังไม่ขายดีกว่าแล้วก็ขนวัวกลับไปเลี้ยงต่อหวังว่าหลังสงกรานต์ราคาวัวจะปรับเพิ่มขึ้นมากกว่านี้เขามองว่าที่ราคาวัวตกต่ำลงเพราะว่าช่วงเดือนมีนาคมเกษตรกรเทขายวัวออกมาจำนวนมากเพื่อนำเงินไปใช้หนี้ธกส.ซึ่งกู้มาเลี้ยงวัวแล้วก็ลงทุนทำนาด้วยนะครับพอขายออกมาเยอะพ่อค้าก็เลยกดราคารับซื้อ ส่วนนายพิทักษ์พงผือพ่อค้าวัวหรือว่านายฮ้อยรุ่นใหม่ยอมขายวัวในราคาที่ขาดทุนเพราะไม่อยากจะขนกลับแล้วเขามองว่าสาเหตุหนึ่งที่ทำให้วัวภาคอีสานราคาตกต่ำลงแบบนี้เพราะก่อนหน้านี้เคยมีการนำวัวจากพม่าจากประเทศเมียนมาเข้ามาขายในราคาที่ต่ำกว่าครับ
มันก็ ของเขาเจ้าเข้ามานำจั่งซี้นะครับ
งัวพม่า
แม่นครับหลายหลายหม้อง จั่งซี้บัดนี้ของทางนี้ก็เลยถูก เอาไปส่งเพิ่นมันก็ไปบ่ได้เพิ่นไปบ่ได้เราก็อยู่ยากคือกัน
ยังโตที่เฮาขายตัวเนี่ยเฮาตั้งราคาไว้เท่าใด
ตั้งไว้22,000ครับ
ขายได้อีหลี
18,000ครับ
พ่อค้าวัวคนนี้ครับเดินทางมาจากจังหวัดเพชรบุรีเพื่อซื้อวัวในพื้นที่ภาคอีสานนำไปขายกับฟาร์มที่เลี้ยงวัวขุนเขาบอกว่าสาเหตุที่ทำให้วัวภาคอีสานราคาตกต่ำเพราะว่าวัวขุนของหลายฟาร์มในภาคกลางยังไม่สามารถส่งออกไปขายที่เวียดนามได้ขายได้ก็แค่ในประเทศครับโดยโรงเชือดหรือว่าเขียงวัวที่รับซื้อวัวมีชีวิตเนี่ยก็รับซื้อเพียงแค่กิโลกรัมละ 82-83 บาทเท่านั้นหากขายให้พ่อค้าเวียดนามได้กิโลกรัมละ100 บาทเกือบๆเลยนะครับแต่ตอนนี้เวียดนามระงับการนำเข้าวัวจากไทยหลังตรวจพบสารเร่งเนื้อแดงครับ
ไม่ดีครับ ขายยากครับ
ขายยาก
ปลายทางมันไม่ไป
ปลายทางส่งออก
ครับครับวัวอ้วนมันไม่มีคนซื้อครับ
ส่งไปเวียดนามไม่ได้เลย
ครับครับ ราคาถูก82 83
อันนี้คือขายราคาเนื้อเลย
ครับ
โลละ
แล้ววัวได้5-6 เดือนก็ยังไม่มีคนมาดูเลย คุ้นแล้ว5-6 เดือน
ตอนนี้พ่อค้าไม่ได้เข้ามาดูวัวเหมือนเดิม
ครับ มีน้อยครับ
ส่วนเจ้าของตลาดนัดโคกระบือเขามองว่าราคาวัวมีชีวิตตกต่ำลง แต่ว่าราคาเนื้อสดยังไม่ปรับลงเลยนะครับ ผู้บริโภคยังคงต้องซื้อเนื้อในราคาที่แพง เรื่องนี้ภาครัฐอาจจะต้องเข้ามาดูแลหน่อยนะครับ
จะปรับราคาขึ้นได้เนี่ย ต้องมีภาครัฐเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็ต้องภาครัฐเนี่ยต้องเข้ามาควบคุม ระบบ การซื้อขายเนื้อในประเทศไทย นะครับว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยราคาซื้อ วัวเป็นเนี่ยนะครับวัวเป็นตัวเนี่ยแค่80กว่าบาทนะครับซึ่งมันกิโลละ80กว่าบาทน้อยมากแล้วแต่ราคาขายตั้ง300กว่า อันนี้นี่จริงๆแล้วนี่รัฐน่าจะเข้ามาดูแลนะครับควบคุมในการที่จะปรับราคาวัวเป็นเนี่ยให้ขยับขึ้นมาได้ไม่ใช่ปล่อยให้พ่อค้าคนกลางที่ทำโรงเชือด หรือขายเนื้อกิโลเนี่ยนะครับ มาบีบซื้อโดยที่เห็นว่า ลูกค้าของเกษตรกรเราไม่สามารถส่งออกได้
แม้ว่าราคาวัวจะตกต่ำลงนะครับ แต่ว่าการซื้อขายก็ยังมีอยู่อย่างต่อเนื่องแบบที่คุณผู้ชมเห็นครับ ทั้งเกษตรกรพ่อค้าวัวก็ได้แต่หวังว่าราคาวัวจะปรับสูงขึ้นกว่านี้ เพราะพื้นที่ภาคอีสานเป็นพื้นที่ที่มีการเลี้ยงวัวมากที่สุดในประเทศ หากเกษตรกรขายวัวได้ราคาดี เศรษฐกิจในชุมชนแต่ละแห่งก็จะฟื้นตัวด้วยครับ